ครับ สวัสดีครับ วันนี้ มันรีวิวบ้านเนาะบ้านผมเองครับ <laughs> แหวงเมินแล้ว แบบทรงแปลกๆเหมือนไผ่ครับ แหลมๆเนาะหลังคาแหลมเนี่ย หลังคา แหลม ไอช่องระบายอากาศระบายความร้อนเนาะบนเนี่ยแหลมๆขึ้นมา ก็แบบสร้างพิเศษครับ อันนี้เนาะ ทรงแปลก <laughs> บ่เหมือนไผในหมู่บ้านนะครับ ทรงแปลกๆหลังคาแหลมๆเนี่ย คืออันนี้เป็นด้านหลังเนาะหลังบ้าน มันเป็นนี้ทรงนี้ นะครับ แปลกๆ <laughs> อันนี้ด้านหนึ่งด้านทิศเหนือเนาะ ด้านทิศเหนือจะเป็น ลักษณะอีกเนาะ อันนี้ด้านทิศตะวันออกครับ อันนี้ห้อง ด้านหน้าเนาะด้านหน้าเนาะเป็น รูป พระเจ้าอยู่หัว ครับ โชว์เลยครับ ประตูครับเปิดประตู ประตูบานเลื่องเนาะ ประตูบานเลื่อง อยู่ หมู่บ้านเนาะพอเราไปข้างหลัง พวกน้ำบ่อ ดอกไม้ก็มี อันนี้ห้องพระเนาะ โต๊ะหมู่ ด้านนี้ก็ช่อง ระบาย อากาศ เป็นกระจกเปิดได้เนาะเปิดได้ ครับ หน้าบ้านก็มีไม้ดอกไม้ประดับด้วยนะครับ มีหลากหลายครับ ครับ ครับ คลิปนี้ก็ ให้กันนอกครับครับสวัสดีครับ